ร้านเนี้ยคุณแม่คุณลูกเวลามานะเราต้องเปิด
อุ้ย แป๊บนึง
จีพีเอส
ขอดูอันนี้ก่อนนี่แม่
จาก
ต้องจับจาก Google Map
แม่
Google Map เนาะเ
ชัวร์
ดูอันนี้
พราะว่าถ้าจับจากร้านบางทีมันไป
แล้วก็อันนี้
เหมือนเหมือนที่เหมือนที่ร้านอะ
คนละที่กัน
แม่ดูอันนี้สวยปะ
ตอนแรกที่เราจับอะ ไปไปอีกที่หนึ่งเลย
แม่
มันไปคนละที่ Google Map นะครับ
อันนี้สวยปะ
บอกแล้วนะ อย่าจับผิดละโอเค
สวยนี่สวย
สวัสดีครับผมตอนนี้พ่อดินพาเที่ยว พ่อดินกับน้องตินนะครับ เรามาอยู่กันที่ป่าอเมซอน <laughs> ใช่ไหม <laughs> น้องตินนั่งรถหลับเลย เรามากินอาหารไม่ใช่ป่าอเมซอน เรามากินอาหารที่ครัวย่าริ้วนะครับผม โอ้โหทางเข้านี่ลึกลับมากนะครับผม ก็ลองมาดูนะครับว่าร้านเนี้ยเขามีอะไรถึงพ่อดินต้องลุยมาถึงที่นี่ โอ้โหแม่งโคตรลำบาก
ดูป้ายดูป้าย
ดูป้ายครัวย่าริ้ว <laughs> ไปตามพ่อดินมาเลยไม่พูดมาก เจ็บคอ
ไม่สังเกตจริงนี่
จะง่วง ไป ครัวย่าริ้ว อ่ะถึงแล้ว ได้ได้ เลือกที่นั่งเลยมาเรามาดูเมนูกันนะครับ ก็สำหรับเมนูที่นี่
ถือดีๆนะ
ก็จะเป็นเน้นอาหาร มีเรือวิ่งตลอดเลยวะซีฟู้ด
ขอดูหน่อย
แล้วก็มีพวกเมนูต้มยำ
เดี๋ยวถ้าเปิดให้ติดอีกนะหมดแน่นอนเพราะว่า
เนี่ยให้ดูนะครับผม ราคาก็สงวนอยู่ที่
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวนั่งรถกลับไปอ่ะไม่มีจีพีเอสอะ
อ่าอย่างกุ้งเผาเนี่ยตามน้ำหนัก
แม่ก็จะเสร็จอะ
<coughs> ก็สี่ร้อย ร้อยแปดสิบ จริงๆราคานี่
ถ้ามันหมดไปเลย
จริงๆราคานี่ไม่แพงนะราคานี้ปกติ
ไม่แพงไม่แพง
อ่า
ไม่แพงแต่ว่า
ถือว่าโอเคทำอะไรกันอยู่แม่ลูก เอ้ยระวังหล่นนะเว้ย ระวังหล่นนะเว้ย
เอ็นหันมาเออยืนนะยืนตรงนั้นเลยยืนตรงนั้นเลย
หล่นนี่บุ๋มเลยนะ โอ้ถ่ายรูปกันใหญ่
เฮ้ยสวยสวย
บรรยากาศสวยมาก นี่ไม่น่าเชื่อเราจะหาได้ร้านเนี้ย
เออเจนมานี่ มานี่ถ่ายให้แม่มั่ง
ครัวย่าริ้ว
เออ
ที่เนี่ยจริงๆเนี่ยตรงข้างหลังนี่เห็นปะเขาทำเป็นโฮมสเตย์ด้วย
เจน ใช่
ใช่ป่ะ โฮมสเตย์เขาคิดเท่าไหร่นะจำได้ไหม
เพื่อนทำนิ้ว
เออเขาว่าพันเดียวป่ะ เออมันเป็นเต็นท์
เต้นดีๆนะหนูถ้าหนูทำตกมันตกร่องเลยนะ
ฮัลโหลไม่คุยกับพ่อเลย <laughs> ทางลูกอ่ะคุยเองแล้วจริงข้างหลังเนี่ยมันเป็นเต็นท์ตอนนี้เขามีประมาณสักสี่ห้าเต็นท์อยู่เนาะ แล้วก็ พาเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูแต่ เจ้าของเขาบอกว่ามันยังจัดไม่เรียบร้อยแต่ถ้าเกิดมีคนมาพักอะไรเงี้ยเขาเขาจะเข้าไปทำความสะอาดแล้วก็จัดเพิ่มเติมให้ตอนนี้กำลังปรับอยู่เพิ่งเปิดได้เดือนเดียวนะร้านเนี้ย ปิดหกโมงเย็นแต่ถ้าเกิดใครจะมาหลังหกโมงเย็นหรือมืดหน่อยก็โทรมาบอกเขาได้ สบายๆ มีใครจะไปดูเต็นท์กับพ่อบ้าง ฮะ ไปป่ะไปป่ะ ไปยกมือยกมือ ไปยกมืออ่ะไป ไปกันเออ ไป
หัว
เราไปดู
หัว
ไอเต็นท์โฮมสเตย์กันฮะ
หัวยะริ้ว
ว่าเป็นยังไง
นิ้ว
ไม่มันเป็นเต็นท์ให้เขาเช่าด้วยคือละพันเดียวเองอะ ไป ฮะ ข้างในเป็นแอร์นะครับไหนข้างใน ว้าวเข้าไปดูดิ ฮะ
แอ
ไหนไหนหลบโทษดิเข้ามา โอ้โห ว่างอยู่นะ ไปเข้าไปดู ที่ป้าบอกเมื่อกี้ตรงนี้เขายังไม่ได้จัดอะไรใช่ป่ะในเต็นท์ก็เป็นลักษณะอย่างนี้มีที่นอนแล้วก็มีแอร์มีนู่นมีนี่แล้วเดี๋ยวมีดิครับเดี๋ยวพอมีคนมาเข้าพัก มีคนจองเขาก็จะจัดการให้พวกนี้เนาะ แค่พันเดียวเอง เหมาะดีข้างในกว้าง
เยอะเลยเดี๋ยวเราจะอยู่ก็
เอาไหมล่ะวันหลังมานอนไหมล่ะ
ตรงนี้แหละ
อ่ะไป ไปหาแม่ดีกว่าอาหารมาแล้ว โอ้สนุกใหญ่
ก้ามปูใบ
เราไปแป๊บเดียวมาแล้วอะไรเนี่ย
ก้ามปูใบ
ก้ามปูใบ กินยังไงวะ
กินกินก้ามอ่ะ
กินก้าม
กินเนื้อปูแหละปกติเลยแต่ว่าปกติปูใบอ่ะเขาจะ กิน คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ signature ของมันปูใบแล้วจะต้องกินก้ามมัน
อือหือ มาแล้ว
ต้มยำของฟรีเหรอ
อันนี้เป็นเมนูต้มยำ
เป็น
ทำ
ทุกอย่างเลยเนี่ยโห
อื มต้มยำกุ้ง
เด็กตักข้าวเว้ย
น่ากินสุดๆดูกุ้งดิกุ้งสดมากๆยอด
เด็กตักข้าวหรือเด็กหิวข้าววะ
โอเคครับ
กินข้าวเยอะๆนะลูก
ลองดูสิลองดู
ขอบคุณครับ ไหนลองชิมดิ
หืม
ครับ เนื้อเนื้อนี่ ร้อนๆสดๆจากทะเล ยอดเอา
อาหารเนี่ย
เอาไป บรรยากาศ
เนาะถือว่าตอนแรกตอนแรกท้อแล้วอะกะว่าแบบจะไม่กินแล้วอะ
สุดยอดเลยอ่ะ
มันเข้ามายากอะหาทางยากอะ พอเข้ามานี่แบบอื้อหือวิวหลักล้านอะ
วิวหลักล้านข้างหลัง
เลยจ้ะ
นี่ทำอะไรอ่ะ
ฮะแกะปูใบ
แกะปูใบ
เอามา กินปะ
กินไม่เป็น
กินมันเหมือนปูนั่นแหละเหมือนปูปกติเลย
กินกินไปเมื่อกี้อร่อยมาก
อืมเห็นไหม
โอ้โหสุดยอด
ลูกยังบอกว่า
นี่ นี่ดูกุ้ง กุ้งเขา ตัวมาหือมานี่
คือฟังไม่ถูก
อันนี้นี่กุ้งธรรมดานะเนี่ย แต่ถ้าเป็นกุ้งแม่น้ำอ่ะ มันจะใหญ่กว่านี้ แต่เรามาทะเลมันก็ต้องกินกุ้งทะเลเนาะ นะถูกต้องแล้ว
ใช่
นี่ไงน่าฟินมากคุณแม่ อะไรนะปลาทำไมนะ
น้ำปลา
น้ำปลา
น้ำปลาพริก
น้ำปลาพริก
เป็นน้ำปลาแบบน้ำปลาหอม
มันไม่ใช่น้ำเกลือครับผม
ด้วย
น้ำปลามันก็ต้องเป็นน้ำปลา
เออ <chuckles>
อือหือ
แม่เป็นเด็กเสิร์ฟก็ได้แต่พ่อเป็นเด็กเสิร์ฟปะ
ได้เดี๋ยวพ่อตักปลาให้นะครับผม แต่ดูอันนี้ก่อน ดูอันนี้ก่อน นี่
อืม
ปูใบ นี่ กล้ามเป็นกล้าม
กล้ามปูใบ
สุดยอดอ่ะ สุดยอดอ่ะ แล้วอุปกรณ์ของเขานะ แต่ละอย่างดูมันเป็นดีไซน์นะเว้ย
อืม อืมพื้นที่เหมือนดู
เนี่ย
local นะแต่แบบ
อ่า เนี่ยดูถ้วยถ้วยซุปเขาดิ
ของที่เขาใช้มันมันไม่ได้ local นะ
นี่แต่ละอย่างนี่ แต่ละอย่าง มัน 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 มันถือว่าคุ้มนะที่เราลุยเข้ามาเนี่ย หาไปชั่วโมงกว่าจะเจอร้านเนี้ย มันอยู่ลึกมาก
อืม ลึกจริง
คนที่มาแล้วหาไม่เจอ
นั่งแล้วเมารถเลยอ่ะ
ใช่ คนที่มาแล้วหายังไม่เจอเนี่ย อย่าเพิ่งละทิ้งความพยายามนะ ขับเข้ามาเรื่อยๆ ถ้ามานึกอะไรไม่ออก เลี้ยวตรงนี้ อะไรนะ ไอ้วัดเขาตะเขาแล้วตรงเข้ามาเรื่อยๆอ่ะ จับ จี พี เอส
เป็นวัดคุมน้ำหนัก
อืม เลี้ยวตรงวัดคุ้มตำหนักปั๊บ
เอ๊ะมันหลอกเราแท้ๆ
เราส่งเองอันนั้นน่ะ ปลาครับผมปลาสดสด
อืม
อืม
มาดูลูกชายดิ
อืม อืมปลาแม่งทอดกรอบๆเลยหนังข้างๆเนี่ย
อืมกินปลาเยอะๆจะได้ฉลาดจริงๆกินปลาเยอะ
อืมกินไปเยอะได้ฉลาดเยี่ยม ดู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 มืออาชีพในการแกะปู
หมูที่
ถ้าปูธรรมดาโอเคปูใบมันแข็ง
เออ
เขาถึงทุบมาแล้วไง
อื้อหือนี่ก็เพิ่งเห็นนะเนี่ยปูใบเนี่ย
อืม
นี่ไม่เคยเห็นส่วนมากจะเห็นปูม้าปูทะเล มันพูดไม่ได้ไง
เนี่ยปูใบ
มันเลยแข็งไง เกี่ยวไหมดูหน้า ดูหน้า เอาเอาจริงเอาจังมาก ดูหน้าเขา โอ้โห
อืม
ดูมือ แกะแล้วเป็นไงไหนดูดิ อ๋อหอย
มันนี่อยู่นี่
อ๋อนี่คือเนื้อจะเป็นงี้ใช่ไหม
แกะให้ลูกไปแล้ว
อ่ะมาดู กุ้งเขานี่กินให้ดูเลยมันสดจริงๆอืม จริงๆอ่ะเป็นคนที่ตักกุ้งไม่เป็นนะเดี๋ยวขอเอาแค่นี้ก่อน กินให้ดูว่ามันสดจริง ดูเนื้อสิดูเนื้อสินี่ เต็มเต็มคำมากๆอ่ะเต็มเต็มคำมากๆใส่ปากเข้าไปนี่หอมต้มยำกุ้ง
ความจริงนะ
สุดยอด ฮะ
อร่อยไหมอร่อย
อร่อยเลยครับผมมาถึงขนาดนี้แล้วดูดิดูดิ
ชอบอะไรที่สุดชอบอะไรที่สุด
ปลานี่ปลานี่สดสุดๆแล้วชอบไหมล่ะ
ชอบเดียวนี่มันเปรี้ยวไปนิดนึง
เออ ปูนี่ของแม่เขาปูนี่จึงกลางนั้นเลยนี่กุ้งนี่กุ้งยักษ์ต้มยำกุ้งยักษ์ดู เออ
ชอบทุกอย่างเลยใช่ไหมตกลง
ชอบทุกอย่างเลยครับผม
ดูของตีนดิ
เป็นไงล่ะข้าวหมด
เก็บ
กินกี่จานแล้วล่ะ
หนึ่งสองจาน
เฮ้ยดูดิ ปลา ทอดแบบกรอบแบบกินได้ทั้งหมดอะทุกส่วนทุกตัวทุกอนูของมันเลยอะ
อืม ปลากำลัง ปลากำลังจะกลับบ้านแล้ว
ทำไมอะ
ฮะ
ทำไมอะ
หมดแล้ว
ปลาหมด ตลกตลก แกะปูต้องมีบาดแผล
ไม่
ไม่งั้นถือว่า ไม่ได้แกะปู
ปูใบไงมันแกะยากมันแข็ง
ให้ศูนย์คะแนนพ่อไม่ได้กินเลย
ก็มันไม่บอกมันใบ้ไงว่ามันแข็ง
มันมันมาก
ครัวย่าริ้วเป็นไงแม่ลูก
ทำไมอันนั้นมีแต่เอ
ชอบไหมร้านนี้ชอบไหมผ่านไหม
ชอบชอบมาก
ฮะ
แม่ให้กี่คะแนน
ผ่าน
กี่คะแนน
หึ
ให้ร้านนี้
ไม่ให้คะแนนอ่ะ
ฮะ
ไม่ให้คะแนน
มันกินให้ร้อย
<laughs>
กินกินผ่านและให้ร้อยคะแนนเต็ม ให้พันคะแนน
อืม อือหือ
สองพัน
ชอบดิ วันหลังมาไหมเอาย่ามา
เอออย่างอื่นให้ศูนย์คะแนนปลาห้า
ไปชวน
เป็นพันคะแนน
โอ้โหแสดงว่าชอบปลาที่สุด
<laughs> ชวนย่ามาดิชวนย่ามา ฮะโอ้โหเสียงอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยกินน้ำ
กินน้ำไม่ตด
กินน้ำออกตูด
อุจจาระปวดอุจจาระ ปวดอุจจาระ
บ้า เรา คิดค่าเสียหายกันดีกว่าว่ามือเนี้ย เท่าไหร่
ห้าล้าน
อืมน้องตินว่าอะไร
อืม
พันหนึ่ง
อ่ะเรียกป้าเลยว่าเท่าไหร่
กุ้งอยู่ตรงพวง
มีพร้อมเพย์ไหมครับ จ่ายพร้อมเพย์ได้ใช่ไหมครับอ๋อได้ด้วย
อ่ะมีด้วยเห็นเปล่า
ครับขอจ่ายพร้อมเพย์แล้วกันนะครับผม
เราได้เงินนี้ไว้ใช้
แปดร้อย
เออ
ยี่สิบบาทครับผมสำหรับมื้อนี้นี่ซากทั้งหมดค่าเสียหายทั้งหมด
ค่าเสียหาย หลายแสน
แปดร้อยยี่สิบแต่เต็มไปด้วยบาดแผล เรียบร้อยครับผมครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
จ่ายผ่านพร้อมเพย์ได้ด้วย
นี่ไง
อะไรครับคุณแม่
ติดพลาสเตอร์ยาแล้ว
ติดพลาสเตอร์ยาเนื่องจากแกะบรรยากาศที่นี่แบบว่าตอนเย็นๆนะค่ำๆอย่างตอนเนี้ยหกโมงกว่า
ปู โหน่านอนเกินอ่ะถ้าบ้านอยู่ตรงนี้
มัน มันดีมากเลยอ่ะมันดีเลิศอ่ะ
อืม
ติดนิดเดียว
ไกล
มันเข้ามาลำบากนิดนึงมันไกลมันไกลมันไกลแต่เข้ามาแล้วคุ้มคุ้มจริงๆว่าไงครับ
ไกล มันห่างไกล
<laughs> มันอร่อยจัดเลย
มันอร่อย <laughs> โอ้โหยังอร่อยอยู่
อร่อย
นะมันคุ้มเนี่ยดูดิเนี่ยเห็นบรรยากาศรอบๆเนี่ยเห็นไอ เด็กๆเล่นนำใช่วิถีชีวิตชาวบ้านแบบว่าสุดยอดอ่ะมันคุ้มเว้ยใคร
วิถีชี้วิต ชาวบ้านอืม
นะ
ริมไอ้นี่เขาเรียกอะไรคลอง
สองฝั่งโขง <laughs> ไม่ใช่
อ่าว
<laughs> เออมันดีคือมันดีงามอ่ะ
เยี่ยว
เนี่ย ร้านเขาเพิ่งเปิดได้เดือนกว่า
เปิดเมื่อวันที่ยี่สิบสาม
อืมใช่มันก็ ต้องมานะต้องมาใครที่ชอบแบบเนี่ยอาหารทะเลก็สดด้วยราคา
อืม
วันนี้วันนี้วันที่
ไม่แพง
สดจริง
เท่าไหร่
วันนี้วันที่อะไรไม่รู้รู้ว่าพรุ่งนี้หมูต้องไปโรงเรียนอ่ะ โอเคปะ <laughs> โอ โอเคก็สำหรับคลิปนี้พ่อดินพาเที่ยวนะครับเราอยู่กันที่ครัวย่าริ้วนะครับผมก็อาหารอร่อยถูกใจใช่ไหมน้องตินถูกใจถูกใจคุณแม่ถูกใจใช่ไหม โอเคบรรยากาศดีเยี่ยมเยี่ยมมากเลยนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้น้องตินฝากคลิปหน่อย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
ครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผมสำหรับ
ไม่ค่อยพูดกระทืบไลค์ที่ปีนี้
<laughs> ไม่ต้องกระทืบแล้วได้กดไลค์ก็เยอะแยะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็โอเคมากๆเลยนะครับผมใครที่มาก็ รับรองว่าประทับใจแน่นอนนะครับผมสำหรับพ่อดินพาเที่ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะน้องตีนเอาไว้เจอคลิปต่อไปเราจะไปหาร้านเด็ดๆแอบแบบนี้ให้อีกนะครับผมบ๊ายบายน้องตีนลาก่อนเร็วบ๊ายบายก่อนเจอคลิปต่อไปโอเค ครัวย่าริ้วพ่อดินพาเที่ยวครับ
กวงโจ
ไปแล้วนะกลับแล้ว